ขบวน สี่สี่ห้า ชุมพร ปลายทางชุมทางหาดใหญ่กำลังอยู่ในรางหลีก ที่สถานีบ้านนางหลง ขบวน สุไหงโกลก สุราษฎร์ธานีกำลังเดินทางเข้า สู่สถานีบ้านนางหลง ซึ่ง สี่สี่หก ชุมพรปลายทางชุมทางหาดใหญ่ หลีกทางให้เพื่อนร่วมทางขบวนนี้ครับ หลังจากนั้นก็ชมบรรยากาศ สองข้างทางกันต่อ ก่อนเข้าสู่สถานี ชุมทางหาดใหญ่
ที่เคารพสถานีพัทลุงที่เคารพขบวนรถส่งจอดอยู่สิ่งของชุมพรปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วขึ้น จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ นี้ได้เวลาที่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถโดยสารธรรมดาชานชาลาที่หนึ่งออกจาก สถานีพัทลุงแล้วนะครับขบวนรถจะวิ่งออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ ป้ายรถนาปรือป้ายรถบ้านท่าชัยและสถานีบ้านต้นโดนเป็นสถานีถัดไปครับ
ไข่ไข่เจียวไม่ไข่น้ำมีไหมครับ ข้าวกะเพราไก่ข้าวไม่ข้าวน้ำมีไหมครับ